สวัสดีค่ะทุกคน Welcome to PaanRung Channel ค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ปานรุ้ง Channel คลิปนี้ก็ต่อเนื่องกับคลิปที่แล้วนะคะ ขอเชิญชมวิว มอเตอร์เวย์นะคะ ที่มุ่งหน้าไปที่ Warkworth นะคะ ค่ะ Auckland Warkworth นะคะ สวยงามมากค่ะ ค่ะ เห็นที่ถนนตัดใหม่นะคะ They make new road, cut the mountain to make short นะคะ เห็นไหมคะ เขาตัด แล้วมันจะทำให้วิวสวยขึ้นนะคะ ทุกคน นี่เขาตัด เขาก็ตัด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  ภูเขานะคะ ให้เป็นถนนนะคะ ทุกคนเนี่ยตัดออกแล้วก็มันก็จะสามารถ คือภูมิประเทศอะมันเป็นหุบเขาสูงๆต่ำๆอะค่ะ มันไม่สามารถจะเอาทางเรียบได้นะคะ ทุกคนก็ต้องตัดอย่างนี้แหละค่ะ เพื่อการเดินทางสะดวกสบายมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางไปทำงานนะคะ การขนส่งสินค้านะคะ การพาณิชย์นะคะ ค่ะ ก็ทำให้การเดินทางย่นระยะเวลาการเดินทางนะคะ ประหยัดน้ำมันนะคะ ทุกคน ตอนนี้ขอเชิญชมวิวเนินเขาสวยๆที่มีต้นไม้ธรรมชาตินะคะ ที่เกิด จากเนินธรรมชาติเนี่ยสวยมากเลยทุกคน ค่ะ ใครที่มีที่ดินนะคะ ทุกคนที่อยู่ตามเนี่ยนะตามก็จะมีเจ้าของเนาะนะคะ เขาก็จะปลูกบ้าน holiday นะคะ ทุกคน อยู่เป็นจุดๆในพื้นที่ที่ดินของเขานะคะ บางคนอาจจะทำ อาจจะมี ปศุสัตว์อะ มีเลี้ยงวัวเลี้ยงแกะ หรือว่าปลูกผักขายนะคะ ทุกคน หรือเป็นบ้าน holiday นะคะสำหรับเกษียณแล้วนะคะ ก็ได้นะคะ ก็มีนะคะ ค่ะ สำหรับเราก็จะเดินทางไปที่บ้าน holiday อยู่บนเนินเขาที่เรียกว่าพาคิลีนะคะ พาคิลีฮิลนะคะ ค่ะ ใช้เวลาก็ประมาณชั่วโมงกว่านะคะ ชั่วโมงกับประมาณ 50 นาทีได้เนาะ ค่ะ
No buildings, no houses, nobody lives here.
Yeah, they live inside long way. ถนนก็สวยสะอาดน่าอยู่ค่ะ Countryside ทุกคน Beautiful view. If you want to buy some land and build your holiday house around here, I believe you will be happy. So gorgeous view.
เขาบอกว่า 1 กิโลนะคะ จะไป Warkworth นะคะ ทุกคน Warkworth City นะคะ เป็นอีก city หนึ่งที่ค่อนข้างจะใหญ่ก็คือกำลังเติบโตนะคะ ประชากรเริ่มมาอยู่ที่ Warkworth มากขึ้นนะคะ แล้วก็ getting bigger city ก็มีศูนย์การค้านะคะ มีการค้า มี village นะคะ มีหมู่บ้านเพิ่มขึ้นทุกๆปีค่ะ แล้วโรงเรียน โรงพยาบาล โรงแรมนะคะทุกคน ไป City
That way is Whangarei, this way is Matakana and Wellsford.
อ๋อ วังกะเลค่ะพอมาถึงนี้แล้ว we will turn right, correct?
Yeah, I'll turn.
Turn right.
We'll have to go into the roundabout. Yeah. We'll turn right, but we can't go down there.
Yeah.
We go down here.
อืม
Yeah.
ทุกคนคะมาถึงตอนนี้เราก็ถ้าไปด้านวังกะเรนะ ถ้าไปด้านขวามือจะเป็นวังกะเรเนาะอ๋อ this coming ค่ะ เราก็จะเลี้ยวขวามาด้านนี้นะคะ Is one Warkworth?
Yeah, that's right.
โอเคสำหรับคลิปนี้ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเราจะถ่ายทำต่อไปค่ะ ตอนเราก็มาถึง Warkworth แล้วนะคะ โอเคค่ะ
No, Warkworth's down there.
เนาะ อ๋อ Warkworth นะ
We're going here, Matakana,
โอเค Warkworth ก็คือตรงนี้
Wellsford, Matakana.
ค่ะ นี่คือ Warkworth นะคะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ